ສະບາຍດີທຸກຄົນ สวัสดีครับนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะ กู๊ดเองก็ได้พาทุกๆท่านนะมาอีกหนึ่งสถานที่เนาะ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ นั่นก็คือหอพระแก้วนั่นเองเนาะ ซึ่งว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเนาะ อยู่ที่ สปป ลาว โดยเฉพาะก็แม่นอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ หมายความว่าท่านใดที่ว่าได้มาเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทน์ก็อย่าลืมเนาะที่ว่าจะมาเบิ่งนะ หรือว่ามาสัมผัสนะบรรยากาศอยู่ที่วัดหอพระแก้วนั่นเองเนาะ สำหรับราคาที่เข้ามานี้เนาะ คันถ้าว่าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 กีบนั่นเองเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นคนลาวก็จะราคาอยู่ที่ 5,000 กีบนั่นเองเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้กูจะพาทุกคนเนาะเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็จะมาຮັບຮູ້เนาะเรื่องราวต่างๆอยู่ที่หอพระแก้วเนาะ ว่าจะมีที่ไปที่มาแนวใด แล้วก็เฮาก็จะได้เห็นอีหยังแด่เนาะที่งดงามและก็น่าสนใจนั่นเองเนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นทางด้านหน้าเนาะของหอพระแก้วนั่นเองเนาะ รูปทรงลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะ โอ้ ก็ใหญ่อยู่พอสมควรเนาะ
Deine Schuhe etwas näher an die Treppe.
ດຽວກູຈະພາທຸກຄົນຍ່າງເບິ່ງບໍລິເວນອ້ອມຮອບຂອງວັດກ່ອນເນາະ ຈຶ່ງຄ່ອຍຂຶ້ນໄປທາງດ້ານเทิงนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับอยู่ในแต่ละขั้นไดเนาะ ก็จะมีเป็นຮູບพญานาคนะ อยู่ตีนขั้นไดแบบนี้เลยเนาะ ก็เป็นศิลปะแบบดั้งเดิมเนาะ เก่าแก่ ດຽວກູຈະພາທຸกคนย่างเบิ่งเนาะ เป็นบรรยากาศเนาะ อ้อมทางหอพระแก้วกันก่อน เนี่ย นี่ก็จะเป็นทางด้านข้างเนาะ โอ้ เสาแต่ละเสานี่ใหญ่เนี่ยพอสมควร ດຽວກູຈະໄລ່เบิ่งว่ามีประมาณจักเสาเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หมายความว่าทางเสาของหอพระแก้วทางด้านข้างมีอยู่ประมาณ 10 เสา 10 ต้นเนาะ เนี่ยเป็นทางด้านข้างนะ ซึ่งอยู่ในหอพระแก้วนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ว่าได้มีการบูรณะສ້າງสามาหลายต่อหลายครั้งเนาะ หลายต่อหลายยุคหลายสมัยนั่นเองเนาะ บ่ว่านับตั้งแต่สมัยเจ้าไชยเชษฐาธิราช ที่เพิ่นได้มีการเปลี่ยนเอาเมืองหลวงเนาะ ยกเมืองหลวง หมายความว่าจากที่เป็นหลวงพระบาง เพิ่นมาเปลี่ยนเป็นนครหลวงเวียงจันทน์นะ หมายความว่าเพิ่นก็ได้มีการมาสร้างหอพระแก้วนี้ขึ้นเนาะ อยู่ในสถานที่แห่งนี้เนาะ เชื่อว่า FC ทางฝั่งไทยเนาะ บางท่านก็อาจจะเคยได้มา บางท่านก็อาจจะบ่เคยมาเทื่อ มื้อนี้กูก็เลยว่าจะนำพาทุกคนได้เบิ่งเนาะ ว่าระหว่างหอพระแก้วเนาะ อยู่ที่ทางเวียงจันทน์ แล้วก็อยู่ที่ทางฝั่งไทยเนาะ จะมีหยังเดคล้ายคือกัน หรือว่าแตกต่างกันแนวใดนั่นเองเนาะ ด้านศิลปะเดเป็นแนวใดนะ ก็กูก็จะพาทุกคนได้เห็นกันเนาะมื้อนี้เนาะ สำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านล่างเนาะ หลังจากที่เฮาย่างมา อันนี้ก็เป็นทางด้านล่างของวัดเนาะ ເຊິ່ງດ້ານໜ້າດ້ານຫຼັງກໍລັກສະນະຄ້າຍຄືກັນເລີຍເນາະ ທາງລົງຕ່າງໆ ແລ້ວກໍເຮົາຈະເຫັນເນາະ ບ່ອນສີໜ້າຂອງວັດກໍຈะມີຮູບຂອດແກະສະຫຼັກເປັນຊ້າງສາມຫົວເນາະ. ນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ອັນນີ້ເປັນທາງດ້ານຫຼັງເນາະ. ດຽວກູຈະພາທຸກຄົນເບິ່ງອ້ອມໆຂອງທາງຫໍພະແກ້ວກັນກ່ອນເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະຂຶ້ນໄປ ແລ້ວເຮົາຈະໄດ້ເຫັນຫຍັງແດ່ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາອີກຕື່ມຂ້າງເບື້ອງໜຶ່ງເນາະ ສູງຢູ່ພໍສົມຄວນນະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບໃນໂຕອາຮາມນະ. ໝາຍຄວາມວ່າເສົານີ້ສູງພໍສົມຄວນ ເສົານີ້ຄິดว่าน่าจะสูงລາວໆປະມານ 5-6 ແມັດນະ ໄດ້ນະ. ນີ້ຮະ ກໍສຳລັບທ່ານໃດທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ມາເຫັນເນາະ ກະມື້ນີ້ກູນຳຝາກທຸກຄົນຢ່າງແນ່ນອນເນາະ. ຫາກໄດ້ເບິ່ງແລ້ວກໍຝາກຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາເດີ້ເນາະ ວ່າເປັນແນວໃດເນາະ. ກູດເອງກໍເຄີຍມາສະถานที่แห่งนี้ประมาณสองหรือว่าสามครั้งนี่แหละเนาะ ที่ว่าได้มานครหลวงเวียงจันทน์ แล้วก็ได้มาเที่ยว ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่ 3 เนาะ ที่กูดได้มา อยากมาแล้วมาอีกนั่นเองเนาะ ຫໍพระแก้วแม่นสร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2108 ตามการรับสั่งของสมเด็จพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช หลังจากมีการย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางมาที่เวียงจันทน์ วัดนี้ได้สร้างขึ้นในเขตพระราชทานเนาะ เพื่อประดิษฐานพระแก้วมรกต ที่สมเด็จพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชได้มีการอัญเชิญมาจากนครเชียงใหม่ เมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา มาที่หลวงพระบาง เนื่องจากวัดนี้เป็นสถานที่ส่วนของพระองค์ จึงบ่มีพระสงฆ์จำวัด พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้เป็นเวลาหลายกว่า 200 ปี จนมาฮอดปี พ.ศ. 2322 นครหลวงเวียงจันทน์ก็ถูกกองทัพของสยามที่นำโดยพญาจักรี ผู้ก่อตั้งราชวงศ์จักรีแห่งประเทศไทย ตีแตก กองทัพสยามได้มีการอัญเชิญพระแก้วมรกตไปกรุงธนบุรี และวัดถูกทำลาย ปัจจุบัน พระพุทธรูปนี้แม่นประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร และถือเป็นสิ่งปกป้องคุ้มครองประเทศไทย เจ้าอนุวงศ์ทรงสร้างวัดขึ้นใหม่ในปี พ.ศ. 2359 พร้อมให้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหม่ขึ้นแทนที่พระแก้วมรกตที่ถูกนำไป แนวใดก็ตาม วัดนี้ถูกทำลายอีกครั้งในปี พ.ศ. 2371 เมื่อเจ้าอนุวงศ์ก่อกบฏต่อสยาม เพื่อแยกตัวเป็นเอกราช และเวียงจันทน์ถูกกองทัพสยามทำลาย ชาวฝรั่งเศสก็ได้มีการสร้างวัดนี้ขึ้นอีกครั้งในปี พ.ศ. 2479 หา 2485 เนี่ยทุกท่าน ก็สำหรับอยู่ในจุดนี้ก็จะเป็นຮູບພາບຂອງทางพระแก้วมรกตเนาะ ที่เป็นຮູບຮ່າງລັກສະນະนั่งสมาธินะ ที่เฮาจะเห็นเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ นี่นะ ก็เฮาก็จะได้เห็นเพียงแต่ว่าเป็นຮູບພາບเท่านั้นเนาะ แต่ว่าองค์จริงๆ เพิ่นแม่นจะบ่ได้อยู่ทางด้านในเนาะ เนี่ยคือสำหรับประตูนี้น่าสนใจเลยเนาะ เนี่ยทุกคน คือสำหรับประตูเนาะ เป็นຮູບປັ້ນเนาะ เป็นຮູບลักษณะแบบปั้นนูนนั่นเองเนาะ เนี่ยสำหรับประตูนี้เนาะ เพิ่นก็บอกว่าประตูนี้แม่นสร้างขึ้นเนาะ เป็นประตูดั้งเดิมเนาะ เป็นประตูดั้งเดิมนะครับ ในการสร้างหอพระแก้วในปี พ.ศ. 2103 หา 2108 เนาะ ກົງກັບ ค.ศ. 1560 หา 1565 เนาะ สมัยพระเจ้าไชยเชษฐา การบูรณะครั้งที่ 3 เนาะ หมายความว่าเพิ่นจะบ่ได้มีการแตะต้องหยังเลย หมายความว่าเพิ่นຮັກສາຮູບເດີມໄວ້ທຸກຢ່າງนะ เฮาจะได้เห็นเนาะ เป็นลายปูนปั้นเนาะ เป็นปูนปั้นอยู่ในแบบประตูแบบนี้เลยนะทุกคน ทางด้านในบ่ได้เป็นไม้เนาะ แต่ว่าเป็นปูนปั้นนั่นเองนะ เนี่ยทางด้านในจะเป็นปูนปั้นหมดเลยเนาะ เนี่ยถือว่าลวดลายละเอียดงดงามหลายเนาะ เวลาที่เฮาขึ้นมาเนาะ เฮาก็จะได้เห็นเป็นຮ່ອງຮອຍเนาะ เป็นຮ່ອງຮອຍศิลปะแบบดั้งเดิมที่บางอันเพิ่นก็ยังคงຮັກສາไว้เนาะ ຮູບແບບເດີມโดยบ่ได้แตะต้องหยัง เพื่อให้เฮาได้เห็นของศิลปะนั่นเองเนาะ เบิ่งอีกตื่มหนึ่งจุดเนาะ หมายความว่าอีกหนึ่งจุดที่ว่าเวลาเฮามาเที่ยวหอพระแก้วนี้จะต้องได้มาย่างเบิ่ง ก็คือเป็นจุดที่เพิ่นได้มีการเอาพระพุทธรูปเนาะมาประดิษฐานไว้ เป็นพระพุทธรูปโลหะเนาะ ที่มีการเอาไว้ตรงนี้นะทุกคนนะฮะ ก็จะเป็นนะครับ พระพุทธรูปนะครับ หลายๆ องค์เลยนะครับ ที่แบบเก่าแก่มากนะ มีการสลักเป็นภาษาบาลี ผมคิดว่านะ เนี่ย ภาษาโบราณด้วยนะครับผม ก็สูงอยู่พอสมควรนะครับ ที่หอพระแก้วนะครับ ที่ สปป ลาว นี่ก็อาจจะเป็นยอดช่อฟ้านะเนาะ คิดว่าเป็นยอดช่อฟ้าตัวเก่า แต่ว่าเพิ่นก็ได้มีการมาเก็บม้ຽນไว้ตรงนี้ เฮาได้เห็นเนาะ เบิ่งมีประมาณจักยอด เดี๋ยวสินับเบิ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ยอดเนาะ โอ้ นะฮะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบหินแกะสลักนะ นี่ครับ เขาห้ามแตะนะครับทุกคน นี่เนาะ พระพุทธรูปแต่ละองค์นี่มีความงดงามหลายเนาะ ที่เฮาจะได้เห็นเนี่ย ในสมัยก่อนที่เพิ่นหล่อเนาะ ก็จะมีฮอยต่อ เฮาจะเห็นฮอยต่อ รอยต่อที่แขนนะครับผมนะ เนี่ย สองข้างนะครับ เนี่ย เป็นรอยต่อนะครับ เป็นพระเก่าครับผม สวยงามมากครับ ศิลปะตอนนั้นนะครับ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นหินศิลาจารึกนะ เนี่ย โอ้ ตรงนี้ เนี่ย นี่ชัดเจนเลย <laughs> กูดเองก็อ่านบ่ได้เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนว่าจั่งใดเนาะ เนี่ย เป็นศิลาจารึกสมัยก่อน มีการเขียนไว้เนาะ นะ พระพุทธรูปต่างๆ นะ ณ จุดนี้ แต่ละองค์นี้ถือว่ามีความสมบูรณ์หลายเนาะ นี่นะ ทางด้านข้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระพุทธรูปเนาะ เนี่ย พระพักตร์เพิ่นก็มีความงดงามหลายเนาะ เท่าที่กูดสังเกตเนาะ พระพุทธรูปนี่นะ มันคล้ายๆ คือกับตอนช่วงที่ว่าอยู่ทางแขวงบ่อแก้วเนาะ ที่เขามีการขุดพบพระพุทธรูปนะครับ แม่น้ำโขงใช่ไหมครับ ที่ระหว่างเชียงของนะครับผม ตรงนั้นน่ะ ตรงกันข้ามกันน่ะ เชียงแสนเชียงของประมาณนั้นน่ะ คือก็พุทธลักษณะนะครับ ก็จะเหมือนๆ กันนะครับผมนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหมือนในยุคเดียวกันหรือเปล่านะครับ นะครับ แต่ละองค์ก็มีความงดงามมากนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะ กูดเองก็พาทุกคนมาทางด้านหลังเนาะ ทางด้านหลังนี่ก็ยังคงมีเป็นพระพุทธรูปหลายๆ แบบให้เฮาได้เห็นกันนะ นะครับ นี่นะ แล้วก็จะเหมือนกับเป็นพระปรางค์นะ เหมือนลักษณะแบบพระปรางค์ พระบางนะครับผม เนี่ย ตรงนี้ก็ยังคงมีเป็นแบบเป็นเม็ดมณีต่างๆ นะ เนี่ย ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับผม เนี่ย ตรงนี้นะครับผม เนี่ย เป็นเม็ดมณี เป็นแบบเพิ่นเอาประดับประดาเนาะ ยังคงเห็นอยู่นี่เม็ดหนึ่งสีเขียวมรกตอยู่เลยเนาะ สำหรับ โอ้ จุดนี้นะ เป็นศิลาจารึกนะ ลายหนังสือนี่ละเอียดเลยเนาะ เนี่ยฮะ ນີ້ເພິ່ນຂຽນໃສ່ວ່າເປັນເສົາຮົ້ວວັดนั่นเองนะ ศตวรรษที่ 18 นะครับ เสารั้วนะครับ หรือว่าเสารั้วของวัดนะครับผม เนี่ยเป็นไม้แบบนี้นะครับ มีการแกะสลักนะครับ นี่ก็เหมือนจะเป็นรูปทรงแบบเหมือนพระนะครับ ก็หลายปีแต่ว่าลวดลายก็ยังคงให้เห็นอยู่นะครับ นี่เด้อเนาะ เนี่ย โอ้ ทางนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นหินศิลาจารึกหมดเลยเนาะ มีตัวหนังสือเขียนติด แต่เพิ่นบ่ได้บอกข้อมูลเนาะว่าแต่ละอันอธิบายว่าแนวใดนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาบาลีนะ ค่อนข้างจะอ่านยากหลาย <laughs> ยิ่งเฮาบ่ได้ศึกษาด้านนี้เนาะ ส่วนนี่นะ ส่วนลายประตูเนี่ยทุกคน ลายประตูเนี่ยฮะ ก็จะเป็นไม้แกะสลักนะครับ ข้างในนะครับ ก็เป็นประตูดั้งเดิมเหมือนกันครับ ที่สร้างใน พ.ศ. 2103 ถึง 2108 ครับ ก็นี่ฮะ ก็ยังคงรักษาไว้รูปเดิมนะครับผม เนี่ย ข้างในมันอาจจะสะท้อนกระจกนิดหน่อยนะ ก็อาจจะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็พอเห็นได้ใช่ไหมครับ ນີ້ເດີ້ເນາະ ບ່ອນນີ້ຮູ້ສຶກເໝືອນວ່າຈະມີຫຼຽນເນາະ <laughs> ມີຫຼຽນຂອງ ເບິ່ງມີປະເທດໃດ ອໍ ຈະມີຫຼຽນຈາກประเทศไทย อันนี้น่าจะเป็นเหรียญสตางค์นะ 25 สตางค์นะครับผม ก็จะมีเหรียญ น่าจะเป็นของประเทศอะไรนะ เนี่ย นี่เขาจะเป็นของเกาหลีนะครับผม นี่นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเหรียญของประเทศอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าที่จำได้ก็จะมีเหรียญของประเทศไทยด้วยนะ เขาก็จะมีนักท่องเที่ยวไทยนะครับที่มานะฮะ ເນຍ ທຸກໆຄົນເຫັນເສົານີ້ບໍ່? ເຫັນເສົານີ້ບໍ່ເນາະ? ເສົານີ້ຖືว่าเป็นเสาเก่า เสาแก่ เสาดั้งเดิมเนาะ ที่ว่าการบูรณะนั้นเพิ่นจะมีการปะไว้เนาะ หมายความว่าเพิ่นจะให้รักษารูปเดิมไว้ เพื่อให้ทุกคนได้ฮู้ได้เห็นว่าเนี่ย เสาทางวัดหอพระแก้วเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นลักษณะแบบใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีการเขียนไว้นี่บอกว่าเสานี้แม่นเสาดั้งเดิมเนาะ พร้อมกับการสร้างหอพระแก้วปี พ.ศ. 2103 หา พ.ศ. 2108 ครับ ກົງກັບ พ.ศ. 1560 หา 1565 นะ ก็เหมือนกับว่าจะมีทั้งเสา แล้วก็มีทั้งลวดลายของประตูต่างๆ ที่เขาคือปะไว้แบบให้เป็นรูปแบบเดิมเลยเนาะ โดยที่บ่ได้มีการแตะต้องหยังเนาะ นี่นะ ສຳລັບພະແກ້ວນີ້ ໃນປີ ພ.ສ. 1977 ຫາປີ ພ.ສ. 2009 พระแก้วมรกตได้มีการอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่เมืองลำปางเป็นเวลา 32 ปี ปี พ.ศ. 2009 หา 2093 พระแก้วมรกตได้อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่เมืองเชียงใหม่เป็นเวลานานถึง 84 ปี และ พ.ศ. 2093 หา พ.ศ. 2103 พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาดำเนินราชพิธีฌาปนกิจศพ ก็คือเจ้าโพธิสาราชที่ได้สวรรคต และได้ประดิษฐานอยู่ที่นครหลวงพระบางเป็นเวลา 10 ปี พ.ศ. 2103 หา พ.ศ. 2322 พระแก้วมรกตได้อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เป็นเวลายาวนานถึง 219 ปี และ พ.ศ. 2322 ปัจจุบันพระแก้วมรกตได้อัญเชิญไปประดิษฐานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย รวมอายุทั้งหมดแม่น 2067 ปี นับตั้งแต่ปี พ.ศ. 500 จนถึง 2567 ເອົາລະ ທັງໝົดນັ້ນກໍຖືວ່າເປັນພາບທີ່ວ່າກູໄດ້ນຳພາທຸກໆທ່ານເນາະ ມາທ່ຽວເນາະ อยู่ที่หอพระแก้วนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของทางนครหลวงเวียงจันทน์ แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมเนาะ ที่มีความเก่าแก่เนาะ แล้วก็เฮาจะสังเกตเห็นเนาะ อยู่ในหอพระแก้วนี่ก็จะมีบางจุดนี่เพิ่นยังคงรักษาไว้นะ บ่ว่าจะเป็นลวดลายของประตู เสา วัดพระแก้วต่างๆ เหล่านี้เนาะ ก็เป็นอันเก่าอันแก่เนาะ สร้างตั้งแต่ โอ้ย พ.ศ. 2103 หา พ.ศ. 2108 เนาะ ก็มีความโดนนานมาพอสมควร แล้วก็เพิ่นได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เนาะ หลายยุคหลายสมัยกันไป แล้วก็นักท่องเที่ยวเนาะ ที่ว่าได้มาเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทน์ก็ต้องได้มาแวะเบิ่งเนาะ แวะชม แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก มื้อนี้ก็กูเองก็มาก็เห็นก็มีนักท่องเที่ยวเนาะ บ่ว่าจะเป็นจากทางประเทศไทยแน่ ทางอุดร ทางกาฬสินธุ์แน่ซี้นะ ก็เพิ่นก็ได้มาเที่ยว เพราะว่าอยู่ชายแดนติดๆ กัน มอกันเด้เนาะ แล้วก็สำหรับอยู่ในสถานที่แห่งนี้เนาะ ก็ได้กลายเป็นบ่อนที่เพิ่นเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์เนาะ ในการเก็บเมี้ยนของวัตถุโบราณ เช่นว่าจะเป็นพระเก่าแก่บ่ หรือว่าวัตถุโบราณต่างๆ ที่เก็บไว้ทางด้านในอุโบสถ แต่ว่ากูบ่สามารถที่จะถ่ายให้กับทุกท่านได้เห็นได้เนาะ เนื่องจากว่ามีกฎระเบียบ ห้ามถ่ายทำอยู่ทางด้านในของอุโบสถ แต่ว่าทางด้านนอกเฮาสามารถที่จะถ่ายทำได้นั่นเอง ตามที่กูและทุกคนได้เห็นกันนะเนาะ เป็นจั่งใดก็ได้ก็ฝากทุกคนเนาะ คอมเมนต์ หรือว่าหากว่ามักก็ฝากกดไลค์ กดเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนั่นเองนะ ก็การมาในครั้งนี้ก็ถือว่าเฮ็ดให้เฮาได้เห็นเนาะ หลายๆ อย่าง ศิลปะความงดงามของทางหอพระแก้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 ที่กูได้มาเนาะ ใผมีความคิดเห็นแบบใดก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ สบายดี สวัสดีครับ